ออกเวรไปเลเบลไหม
ได้เหรอทั้งสองคนเหรอ
อืม
ถ้างั้นก็ไป ออกเลยนะ ถอดเสื้อด้วย
อืมอืม
ไปได้8,000พี่แม็กเขาทำอะไรกับผม
จ้าเอพอดี
จะอี
เฮ้ยรถลบเฮ้ยรถลบ
อ๋อ
เฮ้ยรถลบเฮ้ย
ลบสภาพ
ลบลบลบ
รถลบเฮ้ย
ลบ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 
ฮะแล้วลบเหรอ
ไม่มัน
ไม่เป็นไร ลบไปเลย
เออ อ๋อมันเพิ่งเป็นเนี่ยไอ้2 ชั่วโมงเองนะ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงที่แล้วผมยังได้8,000อยู่เลยเนี่ย2 ชั่วโมงล่าสุดเอ้ยสองอีกครึ่งชั่วโมงล่าสุดเนี่ยได้เพิ่งได้6,000มาสอง
อะไรนะพี่
ครั้งเองเนี่ย
กล่องตีปืนมีไหม
บูลลี่เหรอครับคุณบูลลี่ผมเหรอครับ
อ๋อได้มี
ใช่
นี่คุณบูลลี่
ป้าน่าจะขึ้นให้เพราะ
เท่าไหร่
ไม่ได้นะ
ป้าเขาให้อะไรไงเขาบอกว่าให้ตอนให้ผมไปรักษาการเลยสักอย่างอ่ะ
มีแค่อันเดียวเอง แต่ปูนมีอยู่นะ
ไม่สิ นะไม่มีสายไฟ
อ๋อแม่กำลังนับเงินเจ้านีออนอ่ะ
สายไฟเหรอ
เออ
ใช่ไว้ซื้อต่อ
ไม่ยอมนะจาก10,000เนี่ย
<laughs> ดู
ไม่ยอมนะ
กลัวแล้ว
เอ๊ะ
ไม่ยอมนะจาก10,000เนี่ย
เรื่องอะไรไอ้ บูปินพิทเทิลเนี่ยคือมันเอาไปอันนั้นมันคือ
ขายเท่าไหร่
อืมไม่เป็นไรพี่เอารถ
โอเคโอเค
การลงทุน ครั้งสุดท้าย
ไม่เป็นไงเจ๊
ต้องไม่เนี่ยมันเขียนเปอร์เซ็นต์ไว้อยู่ rate 40
ใช่
ไม่
เพิ่มเบ็ดทำไงอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้บัตรกันแตกนะบวกหนึ่งอ่ะ
มีบูปิ
ทำไมอ่ะ
แล้วบวกสี่ต้องใช้ไหม
นพิทเทิลที่ผมมีเนี่ยมันต้องทำอะไรใช้ทำอะไรได้บ้างอ่ะมันแลกได้ปะ
ใช้ดิบวกสี่อะไรนะอะไรนะ
ผมมีบูปินพิทเทิล
ผมไม่มีเงินแดงดิถ้าผมเล่นอ่ะ
ได้ได้
แลกใช่ไหม
ใช่ รับซื้อสิ่งเงินแดงอ่ะ
โอ้40ไปเนี่ยผมจะติดไหมเนี่ยดวงผมก็ไม่ค่อยมีอยู่ด้วย
เอ้ยติดติด
อุ้ยเชี่ยใครติดไปแล้ว
นี่ผมต้องทำยังไง
อ่าจะแลกอะไรพี่ต้นจะไปแลกเป็นอะไร
คริสตัล
เจ๊หลอกกูตีแตกปุ๊บหนึ่งไอ้เหี้ย
แลก เอาเป็นไม้อะไรดีเอาไว้เล่น
ฮะ เอาไปแลกเป็นอะไร
เอาไม้ด้วยกันไม้คอปเอาไว้ไปเล่นแรง
มันไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
บวกห้าเลยเหรอ
ทิ้ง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 ตีอะไรติดอ่ะ
งั้น งั้นแลกเป็นปืนช็อตได้ไหม
ได้ได้
พี่เลยตีซันต้า
พี่นี่
ว้าวตีไม้ห้าติดอีกแล้วเหรอ
เหี้ยไม้แดง
ถ้าดวงดีนะ
เฮีย บัตรกันแตกใช้บัตรกันแตกปะ
<laughs> ใช้พี่ แต่ว่า
ซานต้ามี
มันยังไม่โดนใช้ไปนะพี่
เครื่องรางให้พี่เปล่า
อืม
มันยังไม่โดนใช้ไปนะบัตรกันแตกอะ
อืม บัตรมันได้คืน
ใช่
ทิ้งทิ้งจอนทิ้งทิ้งทิ้งบูปินเลย้
เย
พิสตัล
เอาปืนให้
พิสตัล
เย้
โห มันดูเหมือนผมจะรับเคสไม่ได้ว่ะ
เลี้ยงเอาให้
ฮะ
ซันต้ามีเงินแดงไหมซันต้า
วิ
อ่ามี
ไอ้ปุ๊บอ่ะมันกดเมนูใส่บินไม่ได้อ่ะ
ซื้อต่อซื้อต่อ มีเท่าไหร่
ลูกฟรีอ่ะ
อ่าตอนนี้ใส่บินไม่ได้เหรอเก็บสดเลย
ใช่ใช่ ใช่เหรอ
อ่า
โอเคโอเค
เอากี่บาท
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่อยากได้สาม
12,000
เดิน
คนละ60,000ไหมเอ้ยคนละ6,000ไหม
ควานเท่าไหร่ เรทเท่าไหร่ตอนนั้นยิงแดงอ่ะเรทเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
อยากได้1,000 1,000สะ20,000 20,000แล้วกันถึงวะรีดเท่าไหร่วะเงินแดงไม่รู้ด้วย เอา1,000พอตีปืน
เอาไปเถอะ
โอ้ย thank you
อ่ะซานต้ามีเครื่องรางปะพี่ขอซื้อหน่อย
อ่ะมีพี่แต่ผมขอ
มีเท่าไหร่
อันนี้ครับปืนช็อตแป๊บ
โอเคพี่ขอซื้อหน่อยนะ
อุ้ยต้องซื้อ ต้องหากล่องผลิตอาวุธด้วยเหรอ พี่มีไหม
ผลิตอาวุธออกเอ้ยโทษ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 
กล่อง เออใช่ใช่ มีปะ
พี่มีกล่องเดียวอ่ะน่าจะตีเหมือนกัน
อ๋อ อ่า
พี่ซื้อกันไหม 15ขายพี่เท่าไหร่15อัน
พี่จะเอาเท่าไหร่นะ
พี่เอา15ก่อนก็ได้แต่ซันต้าต้องใช้
พี่ขาดเท่าไหร่
พี่ขาด15พอดีพี่มี10อันอ่ะ
อ่าเอาไปเถอะ
ไอ้เหี้ยตีปืนไม่ติด
โอเคครับ โอ้เนี่ยพี่จะตีโชว์เนี่ยเอาไปใช้เงินแดงด้วยโอเค
ใช่ประเด็นคือ
ฮะเงินแดงด้วยเหรอ
ไม่รู้วิธีใช้กันแตกไง
ใช่แล้วพี่ไม่มีเงินแดงแย่ละ
อ่า1,000เหรอ
เงินแดง3,000
ก็หัดไปฟาร์ม
โอ้เซ็งอ่ะไม่
อ๋อ เงินแดง
รถแม่งตีลังกาลกน้ำ
อ๋อโอเคซื้อตะ
อ่า 3,000
ตีอะไรอ่ะ
ไอ้วะเนี่ยชีวิต
เราจะเอาตีปืน
ตีอะไร
รับขาย
3,000แล้วพี่อ่ะ
มึงมี
กันแตกขายกันแตก 100 300,000ครับ
มึง มึงมีบูปินหรือเปล่าบูปินเอสเอามาแลกอ่ะ
ไม่คุย
พี่เลี้ยงยืมตังค์หน่อยพี่6,000
ขายกันแตก100ครับ300,000
มีอยู่ครับ
คุยกันได้ครับ
พี่เกียรวิ่งไปก่อน เดี๋ยวตีอะไรก็จะตีแล้ว
พี่
ว่าไงว่าไง
ใครให้พี่เลี้ยงให้พี่เหรอหรือของพี่เลี้ยงให้
ไม่มีกล่องผลิตปืนอะ แต่มีบูปินอยู่อะ
อ่ะ รับซื้อสิ
เจ๊
นั่นดิแถวนี้ไม่มี
เฮ้ยซันต้า
ว่าไง
ใครมีอ่ะ
ซันต้า
ผมใช้บัตร 50
ฮะว่ะ
เดี๋ยวกับพี่ก็ได้พี่มีในตู้อยู่
ยังแตกที่เอาตีปืนอ่ะโคตรเหี้ยเลย
อะไร
เดี๋ยวพี่ให้กล่องหนึ่ง
อะไรนะ
ผมตีปืนใช่ป่ะใช้บัตรกระแต
โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยแตก
50ยังแตกเลยอ่ะดูดิ
ก็บอกว่าไม่ต้องใช้จะใช้ทำไมมันกันแต่มันเอาไว้กันลดขั้น
แต่ก็
ไม่ติดอ่ะ
จะให้พี่ไปกล่องนึงพอดี
โอเค
แม่กับที่พี่ให้เงินแดงพี่มาแล้ว
โอเค
แตกอะ
คือมันเลท40
โอ้ยแตกแตกแล้วแตกไม่ตีแล้ว
thank you ฮะ
ตีปืน ตีไปทีหนึ่งแล้วแตก
เออเนี่ยผมเอาอาวุธอะอาวุธผมอะ
ขาดเครื่องราง
ออนออนออนออกไปแบบโดนแล้ว เป็นตัวเป็นสองผมเลยก็เอาทีสอง
โอเคได้ปืนชาร์จมาแล้ว
เฮ้ย
ไปอาบน้ำแป๊บนึงนะพี่
ดวงมันดีจังวะ
พี่ไปแป๊บ
ฮัลโหลครับ
ครับอ่ะ
หมอได้รับเคสยังครับ
เคสตรงไหนฮะ
เคสที่
เหมืองเปล่า
เรือ ที่เบิกเรือไปโคราช
ซิกซิก
พอดีผมตายอยู่ใต้น้ำตรง
ซิก
ว่า
มีเคสแถวกองล่าสัตว์ปะ เกาะล่าสัตว์อะมีปะ
มีน่าจะมีนะไปล่าสัตว์เหรอ
ใช่ใช่มีเกาะล่าสัตว์ปะ
มี
มีครับหมอกำลังไปนะ
นี่ล่าสุดเลยอะ
ครับผม
สัตว์เหรอล่าสัตว์เหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาเข้ามาแจ้งใน Discord
อันนั้นเอาฮอมารับหน่อยดิ
อ่าได้
น้ำอยู่ตกน้ำอยู่เมื่อกี้นึกว่าไง ก็ไม่ได้ดูแมปด้วย
บวกสองใช้เงินแดงเหรอ โอ้โหเฮียเอ้ย มีแต่เงินแดงในตัวมีเงินแดงที่ไหนมันก็ตีติดจังเลย
อ่ะโอเคได้ปืนช็อตบอกหนึ่ง ฮะ อะไร
ตีไปสองทีไม่ติด
หัวมันเตียลังกาตกน้ำอ่ะ
ไม่ท่อ
พี่เราต้องกลับกันแล้วล่ะ พี่ขาดอะไรไหม
อ่ะเครียดตีไม่ติด ยัดไปดิ
ขาดอะไรอ่ะ
อ่ะ
พี่ขาดอะไร
มันมีกล่องตีอาวุธเล่นตีเล่นทิ้งเฉย
กล่องตีอาวุธคืออะไรกล่องเหลืองๆเหรอ
ๆใช่ใช่ แล้วมันเสือกติด
อ่า
ขาดแค่เงินแดงนะตีมาเชได้
ฮะเงินแดงขาดเท่าไหร่
อันเดียว
อ่ะได้
มีด้วยเหรอ
อ่ะอันนี้คือทั้งหมดผมละ
โอ้โหเอามาเยอะเกิน
เอาไปเลย
โอเคโอเค
เอาไปเลย เดี๋ยวกลับไปสมทบ ตอนนี้ซิกอยู่แถวไหนอะ
เอ๊ะเขาจะรอนานไหมล่ะ โอ้ตรงที่เบิกเรือ นานปะ
เขาบอกว่าเขาจมน้ำอะมีที่ดำน้ำปะ
อยู่ตรงที่เบิกเรือเนี่ยนะ
อ่าอ่า
ถ้าตรงที่เกาะถ้าเกาะมีที่ดำน้ำอยู่
โอเค มาพี่เราต้องรีบกลับโรงพยาบาลแล้วก็ไปเอาฮอละ
ไปหย่อนข้างข้างนั้นก็ได้เดี๋ยวตามหาเอง
ล็อกล็อก
หมดละ
ไป
กำลังกลับไปด้วยความเร็วสูง
เรียกรอบนึงละ
ไม่น่าเข้าเวรคนเดียวเลย
จริง ซิกซิกไปเอาคำประกาศในห้องประกาศแพทย์มาว่า ขณะนี้มีเคสจำนวนมาก ล่าช้านิดหน่อยอะไรเงี้ยไปเอาประกาศนั้นมาใส่โอเคไหม
อ่าไอ้อันต้าประกาศแต่ว่าผม
เออ ไม่นี่ยังไม่ได้อยู่ในยศไง
ประกาศไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าผมไงเดี๋ยว
วิ ธีประกาศก็คือไปก๊อปคำที่เราต้องการมาจากใน Discord อะ แล้วก็กดตัว T ในประเทศแล้วก็กดวาง
แป๊บนึง
แค่นั้นแล้วก็กด Enter พอทำได้ไหม
เชี่ย
ผมขับรถแบบเละเทะหน่อยนะ
ไปเลย
หาว่า มันจะอยู่ในหมวดแพทย์อะเห็นปะคำสั่งประกาศอะ เออ คำสั่งประกาศแป๊บนึงนะ ขณะนี้จุดหลบบริเวณจุดหลบให้คุณมีเคสตกหล่น มองในตัวก็ได้ อ่า
ว่าไง อันเดียวกันอันเดียวกัน
เข้า เข้าหมวกแล้วก็ ถอดชุดให้หน่อย ถอดชุดให้หน่อย ถอดชุด โอเคไป
อ่ะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ไหน พี่เบิกฮอเลย ไปหาซิกที่อู่ก่อน
อะไรนะ เป็นยังไงอ่ะ
ซิกซิกซิกมารับแล้วซิก
ไปทางดำน้ำใช่ไหม
แป๊บนึงนะพี่ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่หรอ
รอดู mark ของเจ้าซิกก่อน ซิก mark เคสดิ
มาเคลียร์หน่อย
ฮะเคสอยู่ตรงนี้เหรอ
มันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
เออ
เขาบอกว่าเขาจมน้ำอ่ะ
ไป
ลงด่วน เจอปะไม่เจอเลยนะ
อยู่ในมืออยู่ในมือ
อ๋อ
โอเคโอเค
ทางนี้ขึ้นทางนี้
ทางนี้ก็มีทางขึ้นนะ
ลงทางนั้นขึ้นทางนั้นอ่ะ
มารับเคสตัวเอง อ่ะ
รับเคสเลย
เห็นศพเขาไหม
นี่
ปล่อยศพถอดถังดำน้ำ
เออเออ
มาแล้วปล่อย
ชบเลยชบเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ซิกก็เห็นไหม ถ้าซิกเห็นก็ได้
ได้แต่คือมันใส่บินไม่ได้ไงประเด็น
เออเดี๋ยวให้คนอื่น
บินปั๊บเมนู
ใช่เหรอ
ใส่ให้
อุ้มมันเด้งขึ้นมาเลย
ใส่บินไม่ได้เหรอ
ถ้าใส่บินปั๊บเมนูอุ้มจะเด้งขึ้นมาเลย
อาฮัลโหลครับหมอ
อ๋อโอเค โอเคครับ
หมอนอกพื้นที่ฉีดยาได้ไหมครับ
อันนี้มันเป็นเคสน้ำครับมันไม่ใช่นอกพื้นที่นะ
ฉีดได้
อ๋อครับ
มันฉีดได้มันฉีดได้
อ๋อฉีดได้ครับ
ไอ้ที่ว่าฉีดไม่ได้ก็คือเฉพาะงานดำ
อ๋อ
พวก
ได้ครับ
อ่า
งานดำสตอรี่หรือ
เอาเข็มใหญ่หนึ่งเข็มครับ
ซ่อมไฟ
โอเคครับได้ได้
อา
ขออนุญาตใส่บิลรวมนะฮะ
อาครับผม
3,300นะ
ครับ หมอแล้วทำไมผมกดขึ้นจากน้ำเมื่อกี้ไอ้ กดขึ้นแล้วมันกดขึ้นไม่ได้อะครับ
คุณตายในน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับไม่ตอนแรกผมไม่ได้ตายในน้ำครับคือผมคุกระโดดลงไปกระโดดลงไปแล้วก็ไปอยู่ใต้น้ำ
อืม อ่า อ่า
แล้วก็ทีนี้มันขึ้นมาไม่ได้มันกดขึ้นไม่ได้
อ่า
อ๋อคุณว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อกดปุ่ม S เดแล้วก็กดชิป
คุณกดชิปแล้วก็เอส
ชิป S ครับชิป S
มันจะเป็นการ
อ๋อ Shift S ใช่ไหมครับ
ว่ายน้ำขึ้น
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเออผมว่าแล้วทำไมไม่อ๋อไอ้แต่ว่า space bar นี่มันคือลงน้ำใช่ไหม
ดำน้ำดำน้ำครับ
ลงน้ำครับดำน้ำ
อ๋อ ผมว่าแล้วทำไมไม่ขึ้น โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ผม
ผม
ผม อันนี้จะไปล่าสัตว์ใช่ไหม
อาใช่ๆครับ
โอเคครับโชคดีครับผม
อา ครับครับขอบคุณครับ
ไม่มีหมอไปล่าสัตว์เหรอ
ฮะ
เขาไม่ตายเขาไม่โดนเสือกัดตายกันเหรอ
เดี๋ยวพี่หนึ่งยังไม่ได้ขึ้นเลย
อย่าพาเพิ่มนะ ยิงขับฮอเป็นไหมเนี่ย ตายแอดมินต้องลงมาเลยนะ ไม่มีหมออยู่สามคน
เกือบไปแล้ว
พูดอะไรพูดอะไรเดี๋ยวก็ได้บึ้มกันทั้งคันอ่ะ
ไม่กลัวไงผมไม่รู้ว่าใครขับฮอไหม
ยังดีที่มาทันนะเนี่ย พี่ไม่กล้าพี่โอเลี้ยงเรียกอ่ะ
มาที่พ่วงก็ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง
จริงปะล่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นมาตะแกะ
กี้ อาจจะเบียดอ่ะแล้วก็ไปเบียดแล้วไปถีบมั้ง ผลักกันเหมือนผลักกัน
อ๋อ